ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ ดวงรายสัปดาห์ของชาวราศีมีน ระหว่างวันที่ 31 ธันวาคม 2566 ถึง 6 มกราคม 2567 ทำนายโดยหมอไก่พาทินี มาดูกันค่ะว่า หมอไก่จะทำนายดวงของชาวราศีมีนไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงของชาวราศีมีนในเรื่องของการงาน การงานเหนื่อยแบบจริงแบบไม่มี stand-in แม้ว่าจะทำให้เหนื่อยบ้าง แต่หมอไก่ขอให้อดทนค่ะ เพราะอุปสรรคก็เป็นแค่ด่านทดสอบความสามารถเท่านั้นค่ะ ส่วนเรื่องการเงิน การเงินรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่สะดุดค่ะ แต่ปัญหาคือรายจ่ายจุกจิกยิบย่อยที่เข้ามาบ่อยจนคุณรำคาญ ส่วนเรื่องของความรัก ความรักคนมีคู่ จิตใจคุณมุ่งมั่นแต่จะทำงาน สร้างตัวจนบางทีก็ลืมดูแลคนรัก ความรักก็เลยจืดจางไปบ้างตามระเบียบ คนโสดดวงความรักช่วงนี้ยังเงียบๆ มีแนวโน้มว่าจะได้ครองโสดต่อไปสักพักค่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตค่ะ